Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ ufadrag ครับผมนะครับเนาะกับเกมเซ็กซี่บาคาร่าอีกแล้วผมมาในทุนที่สามร้อยแล้วครับผู้ชมกับน้องหมวยนะครับเนาะน้องหมวยสุดสวยหมวยอึมอีกแล้วผม <laughs> เอาจัดดูหน่อยครับผมนะทุนสามร้อยครับผมนะก็จะเอาภาพเบลอไปนะไม่ให้ เอฟ ซี เห็นน้องหมวยเด็ดขาดครับผมเพราะมันเสี่ยงต่อการบินนะผู้ชมนะก็การพนันเป็นสิ่งไม่ดีครับผมนะครับเนาะแต่อะไรที่ยังไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวครับผมนะครับเนาะลุยครับผมเปิดแรกมาเงินก่อนแล้วกัน มา ขึ้นแถวใหม่นะผู้ชมนะตอนนี้ก็เป็น step ขึ้นแถวใหม่นะที่ว่าซ้ายมือเขาไพ่ครับผมตอนนี้มันมีเสมอหนึ่งน้ำเงินสองแดงหนึ่งผู้ชมขึ้นน้ำเงินไปครับผมให้มันตัดเวลามันเลื่อนไปก็น้ำเงินสามผู้ชมเป็น step ขี้ไปครับผมมา แถวหนึ่งแถวสองตัดกันอยู่แล้วผมมาดูหน่อยดิ จะปังหรือพังครับผมมาดิเอี่ยวเข้าทั้งคู่ครับผมหลังบ้านเอาดิ เอาดิป๊อกแปดเด้งครับผมสวยงามมาหกร้อยโอเค เอาดิพอได้เล่มครับผม ถ้าเกิดว่าหน้าไพ่ของอย่างเงี้ยผู้ชมซ้ายมือถ้ามันดูไม่ได้ก็ไม่ต้องไปดูมันนะผู้ชมนะดูเขาไพ่หลักเอาอะ จัดไปครับผมขอแดงแล้วกัน มันต้องตัดอยู่แล้วผู้ชมนะแถวที่หนึ่งมันจะเป็นขี้แถวสองต้องเป็นคู่แน่นอนเพราะว่าสองแถวนี้แม่งชอบตัดกันผู้ชมเป็นส่วนมากนะเป็นส่วนมากเลยนะ แต่ส่วนน้อยก็มีนะผู้ชมนะ <laughs> คือว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วผมกับบาคาร่านะ หน้าสวยป๊อกเก้าก็โดนเอาดิเก้าหนึ่งมาครับผมดูไว้เลย <laughs> เรียบร้อยเอา แม่งแปดป๊อกแปดป๊อกเก้าผู้ชมแม่งแต้มสูงอย่างเดียวเลยห้องนี้ ต่อไปแถวที่สามคือเป็นแถวที่แม่งโคตรเสี่ยงคุณผู้ชมนะเอาจริงนะ เสี่ยงมากครับผมแถวสามส่วนมากเล่นได้หนึ่งสองสี่คุณผู้ชมแถวหนึ่งแถวสองแถวสี่ที่ว่ามันจะพอเปิดให้เราเล่นได้อะ หน้าหกครับผมน้ำเงินหน้าหกโอ้โห น่าจะน้ำเงินว่ะ โอ้โหน้ำเงินครับผมโอ้โหหกต่อสี่ครับผม ถ้าเป็นเขาไพ่หลักนะถ้าดูเขาไพ่หลักแม่งก็ต้องสลับอีกแน่นอนผู้ชมนะดูดิ มันสลับสองครั้งแล้วมันถึงลงนะผู้ชมนะอันนี้แม่งก็ว่าจะแดงนะผมว่าหน้าแดงแน่นอน เพราะว่าสเต็ปเขาไพ่ซ้ายมือก็ไปแดงครับผมอ่ะเราใส่แดงไปเลยครับผมมา แต่ก็ไม่ต้องโทบนะผู้ชมนะก็ save save ไว้ด้วยครับผม เปลี่ยนชิปเผื่อยี่สิบครับผมเผื่อใส่โบนัสนะจัดไปครับผมอ่า ปัดเศษผู้ชมนะ ฟาบมาหน้าสวยครับผมหน้าสวยนะ หน้าสวยก็เรียบร้อยแปดต่อห้าครับผมสวยโอ้โหโบนัสเบาจัดครับผม โบนัสได้ต่อเดียวครับผม อ่าไม่เป็นไรครับผม ยืนพันห้าครับผม ไปเรื่อยๆครับผม แถวที่ห้าแม่งก็ชอบตัดนะผู้ชมนะบางครั้งมันก็ตัดบางครั้งมันก็ตามนะสำหรับแถวที่ห้าผู้ชมนะ พักก่อนนะผมหรือจะเอาเลยวะเนี่ย แม่งใจแม่งก็เสี่ยงใจก็อยากเสียบนะผู้ชมนะ รอใส่แถวหกครับผม แถวหกแม่งติดเสมออีกโอ้โหแม่งดูยากคุณผู้ชม เจ็ดแต้ม โอ้โหเสมอมาว่ะเฮ้ย โอ้โหเสมอคุณผู้ชม แถวต่อไปนี่ก็ดูยากเหมือนกันนะผู้ชมนะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูเขาไพ่หลักก็ดูง่ายนะผู้ชมนะดูดิมันเสมอต้นเกมแล้วมันจะลงเลยนะอ่าเราใส่ไปครับผมเอาดิถ้ามองเขาไพ่ซ้ายมือไม่เห็นอะไรก็มองเขาไพ่หลักเอาผู้ชมดูนะเสมอต้นเกมนะดูดิ เสมอต้นเกมน้ำเงินอ่ะมันลงมาหนึ่งครั้งอันนี้ผมว่าแดงเสมอเพราะว่าแม่งต้องลงตามกันอีกแน่อ่า เน้นๆครับผมเปิดนี้ ยังไงเอ่ย เจ็ดต่อโหยเสมอ โอ้โห เสมอว่ะ เสียโบนัสไปครับผม อือหือ จะมาไหมขออีกไม้แล้วกันผู้ชมมาอ่ะ จัดไปครับผม แดงแล้วกันมา แม่งต้องลงแน่นอนนะผู้ชมนะ จังหวะนี้ต้องลงแล้ว ว่าแม่งเสมอหนึ่งครั้งแล้วแม่งต้องลงตามดูน้ำเงินต้นเกมแม่งยังลงอ่ะ ฟาร์มอ่ะเฮ้ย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 มันแต้มเดียวครับผมเราเออโอ้ยเราบอด เออมันแต้มเดียวยังไงเรียบร้อยโดนมาดิ เบิ่มไปดิสองพันเก้าสวยโอ้โหแม่งไม่เอาให้ถึงสามพันวะเนี่ย อ้าวโอเคครับผมสองพันเก้าก็พอละท่านผู้ชมนะครับเนาะกับทุนสามร้อยนะครับเนาะของยูฟ่าแดงนะครับเนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ